ลูกค้ามองไม่เห็น อ้าว เดคคอตตอนญี่ปุ่นค่ะลูกค้า อันนี้เป็นผ้าคอตตอนนะ สายมินิมอล
รีวิวเสื้อขาวจับมือไหมคะ
ขาวจับมือเหรอ เดี๋ยวถ้าพอมีนะพี่นะ เดี๋ยวจะรีวิวของ เพราะว่า ปกติมีลูกค้าเหมาไม่ค่อยเหลือให้รีวิวเลยนะ เดี๋ยวน้องดูให้ โอ้โห
ยาวแล้ว
อันนี้ม่วงแบบน่ารักมาก หวานเจี๊ยบลูกค้า ใครเล่นแบบว่าเดดคอตตอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะ สไตล์คอตตอนลินินนะคะ ลูกค้า เห็นไหม อันนี้มินิ ปนนะคะ ลูกค้ามันจะแบบว่าสั้นปนยาว สไตล์มินิมอลค่ะ ลินินสีน้ำเงิน ลินินสีแบบ เรียกสีอะไร สีน้ำเงินน้ำทะเล ลินินนะคะ อันนี้ข้างหลัง สมไขว้เหรอ สีน้ำเงินฉ่ำมาก มันยับนิดนึงนะลูกค้าลินินมันต้องแบบ
เพลงดับค่ะ
อย่างเงี้ย เห็นไหม
ก็เปิดอะไร
มันจะกว้างอีกหนึ่ง step ทำไมเป็นปิดเอง
พี่ต้องปิดไม่ได้เปิด
ลูกค้ารับลูกรีวิวบอกนะคะ สไตล์มินิมอลนะคะ ลูกค้าเบาๆ น้อยแต่มาก
อะไรกางเกง
น่ารัก ขอบคุณค่ะ
ผ้าเช็ดตัวมีไหมคะ
ผ้าเช็ดตัวเข้าอีก2วันจ้ะ รอผ้าเช็ดตัวเข้าอีก2วันนะ
เลนิน นี่เลนิน
ใช่ ลูกค้าลินินเยอะนะ นี่ก็ลินิน ลินินเยอะค่ะ
นี่เลนินดำ
เป็นสไตล์คอตตอนลินินอยู่แล้ว
นี่เลนินดำ
เรยอน คอตตอนลินินเรยอน อันนี้คือญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า งานญี่ปุ่นน่ารักมาก
แฟนไม่ได้เปล่า
ใส่ได้น่ารัก
นี่เลนินดำ
ลินินเยอะค่ะ ลินินเยอะ โอ้กระดุมก็เยอะเหมือนกัน งานคอตตอนเนี่ยชอบทำกระดุมเยอะๆลูกค้า จริงนะ เพลง อันนี้ใส่ยังไง อันนี้ใส่ยังไงวะเธอ
โอ้เลนินสวยมาก
ล้างยาก เดรสสีแดงไวน์ค่ะ เรียบหรูดูดี ลูกค้าอันนี้ข้างหลังเนาะ ไขว้ข้างหลัง ข้างหน้าจะเป็นทรงแบบประมาณว่าใส่เดี่ยวอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าไปรีดอะลูกค้ามันจะใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้เลยเห็นไหมคะ มันจะใหญ่และยาวเลยเพราะว่าอันนี้มันยับอยู่ อันนี้ใส่เดี่ยวไขว้หลัง เป็นคอตตอนนะลูกค้า เนี่ยมันยับเลยอะถ้าเกิดดึงตึงมันจะใหญ่ กว่าเดิม มันยับ
เดรสไปประชุม
ไปประชุมเหรอ
สวยนะคะ ประชุมผู้บริหารได้ค่ะ
อันนี้เป็นคอตตอนแบบทรงเอี๊ยมนะลูกค้าทรงแบบทรงเอี๊ยมผูกไหล่ น่ารักมากมินิมอลมากนะคะ คอตตอนนะคะลูกค้า แขวนได้บอกไม่รู้ คือลินินออกฉ่ำมาก จริง
มันลินเยอะนะ
ญี่ปุ่นออกจะออกทรงประมาณอย่างเงี้ยลูกค้า ทรงแบบคล้ายๆเดรสเชอร์เดรสทรงตรงๆดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ดูแพง GU Uniqlo เยอะนะคะลูกค้า เนี่ย ทรงแบบคอแบบอย่างเงี้ยลูกค้า คอจีนๆคอเต่าๆอย่างเงี้ยน่ารัก
กางเกงในญี่ปุ่นมีไหมครับ
มีค่ะกางเกงในมีค่ะกางเกงในยังมีอยู่เนาะ
สายยินมีหมด
นี่กางเกงในเพิ่งมานะพี่นะ ยังมีอยู่กางเกงในขายดีมากลูกหวานลูกไม้หวานฉ่ำ
ลินินมาให้
สี earth tone มินิมอลค่ะ
ลินิน
ที่รีวิวอยู่ประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณ700-800ได้นะคะสำหรับกางเกงใน
นี่เสื้อตัวนี้
นี่หรอจำไม่ได้ต้องดูในโพสต์เลย อันนี้เราจะประมาณให้จากเขาเรียกว่าอะไรนะรีวิวของรอบที่แล้วนะคะส่วนกระสอบเนี้ยลูกค้านับในไลฟ์ได้เลยนะคะลูกรีวิวส่งฟรี
ลินิน
แนวสไตล์คอตตอนลีนินแล้วก็มีเลยอนบ้างนิดหน่อยนะคะเนี่ยถ้าลีนินอ่ะเขาจะยับมาก แต่ว่าน่ารักมากญี่ปุ่นนี่ก็คือ GU Uniqlo
ประมาณ 150 ตัวบวกลบนะครับลูกค้า
ประมาณนั้นนะคะลูกค้า ไอ้คอตตอนขายดีมาก
เดรสทำงาน
น่ารัก
ว้าว
สวย
โอ้ยน่ารัก ข้างหลังก็น่ารักเป็นผูก รัดแค่เข้าเอวได้ น่ารักมากแม่
คอตตอนเนี่ยนะถ้าไม่รีดนะลูกค้ายับยู่สุด คอตตอนลีนินไม่รีดยับยู่สุด
นี่ตัวนี้สวยนะมอง
โอเคค่ะ วันนี้ดีเจเอาอีกแล้วนะ เนี่ยลูกค้าอันนี้ถ้าไปรีดจะน่ารักมาก Uniqlo สีดำ
แนววินเทจประมาณนี้
เป็นแบบต่อตรงนี้ต่อจะเป็นต่อสองชั้น เป็นพองๆนะคะของจริงจะ พองแขนตาตรงตานิดนึงอันนี้น่ารัก minimal สีดำวินเทจน่ารักมาก โลลิต้า โลลิต้าสไตล์ น่ารักเห็นไหม เบียวเบียว เดรส cotton ขายดีนะลูกค้า ถ้าลูกค้าขายแบบตามห้างหรือขายตามออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย ขายได้ราคาค่ะ ขายได้ราคาเลย ใครขายงานแบ่บ
นี
high-end อย่างเงี้ยได้เลย
น่ารักมาก
สไตล์วินเทจนี่คือสวยมากนะ เนี่ย ผ้าคือดีลูกค้า มันยับอะมันยับเฉยๆอะมันถ้ามันไม่ยับนะ คือนางสวยอะ เสน่ห์ของ cotton นะคะ เขาจะดูเหมือนแบบ น้อยแต่มาก
เลนิน
แต่น่ารักมากบอกเลยน่ารักจริง
เลนิน วินเทจ
สวย
เอ้ย สวยมาก
สวย
ที่มีดีอ่ะ
อะไร เนี่ย นี่คือสวยสวยมากลูกค้า เป็นแบบผ้าแบบ ผ้าเหมือนผ้าลินินผ้าอะไรอะทั้งตัวเลยสวยมาก พี่สุของพี่สุมาแล้วนะ วันนี้ไปกับพีเอสได้นะคะ
ใส่ทรงได้ไหมคะ
น่ารัก อันนี้เดรส cotton ญี่ปุ่นนะคะ ใครสายแบบสไตล์มินิมอลนะพี่ น้องแนะนำ
ทะเลก็ได้แม่
นี่
บางๆ
สวยมาก
อันนี้ของพี่สุพี่มีนี่ค่ะลูกค้า
นะ
ลืมบอกคุณติ๊กว่ามี
มาม่าแพนมีของไหมครับ
มาม่ามีค่ะมาม่า อันนี้ข้างหลังนะแต่น้องเอาข้างหลังมาโชว์เพราะว่าเขามีไอ้นี่อะไรนะ มีโบให้ผูกจะได้ดู อันนี้คือ cotton ข้างล่างเป็นจีพีทหมดเลยทั้งตัวน่ารักมาก เดรส cotton คือน่ารักมากพี่
มึงต้องดึง
กระสอบญี่ปุ่นเขาจะสีไม่ฉูดฉาดนะ
ไม่
ใช
คะ จะออกแนวมินิมอล
ช่วยซูมครั่บเลย
เขาจะสีแบบคลุมเครือโรยนิดนึง
มินิมอล ใส่ได้ตลอดไม่ตกเทรนด์ไม่มีเอาค่ะ
เนี่ยน่ารัก
สวย
ญี่ปุ่นนะเขาจะชอบให้มีนมอย่างนี้เนาะเขาจะไม่ค่อยชอบใส่เสื้อในกันนะคะใส่เดี่ยวก็เช่นกัน น่ารักมาก
ในค่ะก็มาค่ะ
ใหม่มากลูกค้า
ใหม่น่ารัก
เนี่ย
เพลงวันนี้ดีเจไม่ได้เลือกเลยนะเปลี่ยนเลย เอาอันอื่นเลย เปลี่ยนอันอื่นไปเลย เดี๋ยวก็โดนอีก
อันอื่นก็โดน
อันนี้ก็โดนค่ะเอาจริง บ้านเรามันต้องโจ๊ะโจ๊ะเว้ย เนี่ยลูกค้าญี่ปุ่นอะ จะดูแบบอย่างเงี้ยเนาะสไตล์แบบว่ามินิมอลมินิมอล
ชิโรโมโตะ หายแขวนด้วยเลยเจ๊
แล้วก็ ดุมก็เยอะด้วยโอ้
แต่ยังเรียนแฟนด้วยเป็นด้วย
รีบไง เพราะเดี๋ยวรีวิวหลายงานนะลูกค้าวันนี้หนูจะเปิดญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่น นี่เก๋กูเลยก้า ต้องเอานะเดทคอตตอนน่ะลูกค้าขายดีจะตาย ลูกค้ารับลูกรีวิวบอกนะคะ โจ้ลูกค้าเอาอะไรในแชท
มีตอบอยู่ครับ
เดี๋ยวพี่ช่วย
อันนี้น่ารักมาก ลูกค้าดูเหมือนไม่มีอะไรนะอันนี้เขาทำเป็นผูกอย่างนี้นะคะข้างหลังเป็นคอปกทหารเรือ เป็นคอปกทหารเรือข้างหลังสีขาวน่ารักมาก
เลนิน
น่ารักมาก เดรส เตรียมคอตตอนเตรียมกระโปรงค่ะ เก๋ ถ้าไปรีดซะหน่อยนะใหญ่กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งเนาะคอตตอนมันยับ อยู่ ยาว แล้วอกนะ นี่คอวัวสไตล์ลูกคุณ ลูกคุณไงลูกคุณก็มี น้องลูกคุณติดกระดุมเลยกระดุมเยอะมากคอตตอนอ่ะ ใครอยากดูงานไหนพิมพ์มานะ สไตล์ลูกคุณอีกแล้วเอียมกระโปรง น่ารักแล้วญี่ปุ่นอ่ะลูกค้าเขาจะชอบใส่อย่างเงี้ยเนาะ สองข้าง เก๋ เห็นปะ มีกระเป๋าเงี้ยสองข้างน่ารักมาก ญี่ปุ่นทำอะไรน่ารักมาก สไตล์ลูกคุณค่ะ กระสอบนี้ลูกรีวิวนะลูกค้าใครเอาลูกรีวิวบอกได้เลยลีนินเขาเยอะมากคอตตอนลีนินนะคะฉลุอะไรอย่างเงี้ยออกดีค่ะดี อันนี้ฉลุทั้งตัวเลย ยับ เป็นแขนตุ๊กตาแต่เป็นฉลุสีน้ำเงินมุกอมม่วงๆนะคำคลามอย่างเงี้ยทั้งตัวเลยน่ารักมาก
เท่าไหร่ครับเพิ่งมา
9,000 ค่ะลูกค้าค่ะลูกรีวิวส่งฟรีเลย เป็นคอตตอนลินินเลยอนเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเน้นคอตตอนลินินแล้วก็มีฉลุด้วย
ทำไมคุณไม่
ออกสไตล์มินิมอลมินิมอลมินิมอลอะไรอะดีเลยเหรอ
ออกยาวเยอะค่ะยาวเยอะ
ออกยาวเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบทรงอย่างเงี้ย ทรงที่เป็นผ่าหน้าแล้วกระดุมบานเลยลูกค้า กระดุมคือเยอะมากขี้เกียจติด กระดุมอะครบแต่ว่าขี้เกียจติดไง เนี่ย ลายลินินผ้าคอตตอนซักผ้า ติดกระดุมหน่อย
สายเดี่ยวมีของไหมครับ
สไตล์ GU Uniqlo เลย
ใส่เดี่ยวมีจ้ะใส่เดี่ยวมี
สไตล์ Uniqlo เลย
ใส่เดี่ยวอันนี้น่ารักผ้าแบบผ้าเขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกผ้าดิบปะ ใช่ป่าวะ ถูกป่าวะ
งานได้จำสูตรมาได้ไงเนี่ยจำสูตร
แถบไง เนี่ย
ไม่ใช่
ญี่ปุ่นจะออกอย่างเงี้ยอันนี้อะไรยูนิโค
เอ๊ะ จำสูตร
มันเป็นยูนิโคพังมากเลยอันนี้ลินินนะคะลูกค้าลินินสีดำ คอจีนลินินสีดำคอจีน เรียบมาก เรียบสุดๆ
วินเทจมากอะแม่ ขายกระเป๋าสาว
ไม่ใช่เรียบ แบบเรียบมาก ญี่ปุ่นจะสไตล์อย่างนั้นค่ะ มีความมินิมอลสูง เปิดไหล เห็นไหมอันนี้วินเทจ ลูกชายไม่ติดกระดุม กระดุมเยอะเยอะทั้งงาน
สวยมาก
สวยมาก สวยมากซื้อค่ะตัวนี้ เพลงโส เนี่ยแม่ อันนี้คอ น่ารักเนาะ อันนี้แขนตุ๊กตา แขนตุ๊กตานิดนึงอันนี้เป็นวินเทจ สวยมาก
โล
สวยมากน่ารัก
เยอะมาก
ดูของตอนดีทำไมมันเยอะจังวะ
สวยพี่สวย
ลูกค้า กระดุมเยอะฉ่ำจริง
เรียบเรียบงานบุญได้งานป่าได้ค่ะ
มา ลูกค้าที่เกียจติดนะกระดุมอ่ะไซส์ใหญ่มีไซส์เล็กมีนะคะกระดุมครบนะน้องไม่ติดนะ
งานไปเยอะ
ป้ายอย่าง
สรุป
อันนี้ฉลุทั้งตัวเลย สีเขียวแบบเขียวอ่อน เนเจอร์แบรนด์เนเจอร์ค่ะเป็นฉลุเขียวทั้งตัว เขียวแบบเขียวพาสเทล อันนี้งานไขว้แม่
ทำอะไรอ่ะ
อันนี้งานไขว้ ไขว้อย่างนี้ ขี้เกียจใส่ น่ารัก เบาๆน้องว่าออกยาวเยอะนะเนี่ยอันนี้เอิร์ธค่ะ
ครับผมตรงนี้ก็มาที่รีวิวของที่ลูกค้าทุกคนครับ
เดรสเป็นผ้า cotton เป็นผ้าสกอตเชิ้ต dress shirt cotton อันนี้ของเอิร์ธ แบรนด์ก็จะประมาณนี้ค่ะญี่ปุ่น ไม่ค่อยทิ้งไปไหนเนอะในทุกๆกระสอบของป้ายวิวทุก item ก็จะปนประมาณนี้เลยพี่
ถ้าเอาไปรีดแขวนมันจะสวยกว่านี้นะคะเพราะอันนี้มันยับมันดูทรงยากนิดนึง
ใช่ นางยับ ไม่ได้ยับธรรมดานางยับยู่มากๆเลย cotton อ่ะ เนี่ยลูกค้าดูดิดูเหมือนตัวรีดเลยนะแต่คือกางออกมานี่คือใหญ่อย่างเงี้ย ใช่ไหม เมื่อกี้คือตัวยู่เลยดูดิมันยับไง มันยับไงอันนี้ลินินเด้อ ลินินสีแบบมินิมอลมากนะ เป็นเนื้อลินินนะคะตัวนี้
ไม่แขวนน่ารัก
สวยน่ารักแต่ละคนนะไม่เหมือนกันเนอะลูกค้าลองดูเลยงานมันจะออกประมาณนี้แหละไม่ทิ้งกัน
ยังไม่รู้ทุกตัวเลยค่ะ
อันนี้รีวิวครั้งที่สองป่ะ
เลนินดำอันนี้เลนินดำดำ
น่ารักอะ ยาวเยอะมาก
ส่วนใหญ่อะญี่ปุ่นเขาจะทำเป็นแบบ ออกเดรสเชิ้ตแล้วลูกค้า
เลนินเยอะมากอันนี้เลนินเยอะ
เขาจะทำทรงออกเดรสเชิ้ตเยอะ ทรงแบบอย่างเงี้ยที่แบบผ่าหน้าแล้วก็ดุมเยอะเนี่ย เขาจะทำทรงเนี้ยเยอะ หยิบไม่ถูกเลย
เหมือนใน Uniqlo อะค่ะ
ใช
จะออก่มาสไตล์นี้เลย
น้องทะเลก็มีนะ สไตล์ดูเบาๆ
นี่น่ารักเบา
เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นจะประมาณอย่างเงี้ยลูกค้า แต่จะดูเรียบๆแต่น่ารัก
เป็นสีที่แบบเรียบ match ง่าย
แมทง่าย
สะพายกระเป๋าสีอะไรได้หมดค่ะ
น่ารักลูกค้าดู
ไปพอคุณนาย
อันนี้ทรงเหมือนทรงชุดนักเรียนนะแต่ไม่ใช่นะคะเขามีแบรนด์ติดข้างหลังลูกค้า เยอะนะลูกค้าเหมือนน้อยนะไม่น้อยนะเนี่ยเยอะนะคะ นี่ยาวเชียว
งานปักนี่ ปัก ฟางน้อย ตัวอะไรไม่รู้
เนี่ยลูกค้ามินิมอลอยู่นะฉันชอบทรงอย่างเงี้ยเนาะ แป๊บนึงเยอะ
สักครู่นะครับ เดี๋ยวขอแอดมินรีวิวแป๊บหนึ่งครับ
อันนี้งานใส่เดี่ยวน่ารัก
สวย
เดี๋ยวมีอีกหลาย item นะคะลูกค้าอันนี้แบรนด์จิกจิกะ จิกะอะไรสักอย่างของญี่ปุ่นนะลูกค้าเป็นอย่างเงี้ยญี่ปุ่นจะชอบเป็นอย่างเงี้ย เสียดายที่เขายับเนาะถ้าไปรีดเรียบนะลูกค้าเอ๋ย นางสวยนะ
มันก็สวย
นางสวยมากนะคอตตอนเดทเนี่ย บอกเลยลูกค้าตามห้างนี่ขายตัว 200-300 นะคะ ไปแยกทำราคาขายตัว 200-300 ได้สบายๆนะคะลูกค้าหนูขายอยู่ เขาขายได้พี่ก็ต้องขายได้ เชื่อน้อง
เนื้อผ้าดี pattern เป๊ะนะคะงานญี่ปุ่น
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
เขาขายได้เราก็ต้องขายได้สิจ๊ะ
มันเดือดไม่สวย มันตก
คอตตอนยับมาก ยับยนสุดที่สุด มีใครเอาลูกรีวิวหรือยังครับผม มียังครับผม เสียดายเสียเวลาตรงติดกระดุมนั่นแหละ
ดูสวยม
ช่วยพี่ติดกระดุมนะ
ลูกค้าบอกขอดูให้ครบทุกตัวก่อนนะจะ
บ่เป็นอย่าง
แอบมา แอบมา
สวัสดีครับลูกค้าอยู่
แอบมาแย่งกันในแชท
ครับของ
แย่งกันหลังบ้านใช่ไหม ลูกค้าอ๋อจะบอกว่ารถรอบแรกอ่ะ กำลังจะขึ้นนะลูกค้า เอาก่อนได้เลยนะคะรถรอบแรกกำลังจะขึ้นพี่ติดกระดุมก่อนนะ เต็มราวแล้วนะเห็นอย่างนี้นะลูกค้าเต็มราวแล้วบอกก่อน เอียมกระโปรงคือน่ารักมาก นี่คือเอียมกระโปรงค่ะแล้วก็ไขว้ข้างหลัง เป็นชุดเอียมกระโปรง น่ารักมาก นี่คือแบรนด์อะไร 4N เนาะ แบรนด์บางแบรนด์ก็ไม่รู้จักจริงๆ เขาจะชอบทำทรงนี้เนาะ ญี่ปุ่น กระเป๋า เนี่ยแล้วก็มีกระเป๋า ใส่ตั๋วรถไฟฟ้า
You're listening to DJ
เนี่ยมันน่ารักมาก อ้าวเดี๋ยวจะไปไวให้ค่ะเพราะรถกำลังขึ้นแล้วนะ ภาคกลางนะคะอีสาน
ลูกค้าบอกรับกระโปรงเอ็น
อย่าง
เขาบอกเอ็นเหรอเดี๋ยวดูก่อนว่า
อะไร ต้องเลื่อนดูในแชทพี่โจเดี๋ยวให้เขาดูสลิปลูกค้าก็ได้ นี่น่ารักแฟชั่นก็มี น่ารัก
อันนี้เป็นเกาะอกนะคะเดส
ค่ะยิ่งเปิดยิ่งสวยนะคอตตอนเดรสเนี่ย มันเหมือนมีอะไรแบบให้ค้นหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ฉลุทั้งตัวค่ะเป็นเดรสขาว ฉลุหมดเลย อันนี้ถ้าขายสมุนนี่700-800อยู่แล้ว ญี่ปุ่น จะหาน้องมินิมอลแวะมาทางนี้เลยจ้ะน้องมินิมอลอยู่นี่เองนะคะเป็นผ้าคอตตอนนะคะลูกค้าคอตตอนลินินเลยอนนิดหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นคอตตอนกับลินินสองผ้า โลลิต้าค่ะ น่ารักหวานหวาน เธอฉันชอบตัวนี้อ่ะ แขนเนี่ยน่ารัก
ถ้ารีดแล้วมันจะสวยมาก
ถ้ารีดแล้วสวยมาก น่ารัก อันนี้คือความญี่ปุ่นนะลูกค้าดูเหมือนปิดหมดเต็มหมดเลยนะแต่อันเนี้ยญี่ปุ่นความญี่ปุ่นจะเป็นยังไง น่ารัก น่ารักมากตัวนี้ ใส่ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ จัดทรงก่อน อุ้ยเป็นแบบผูกค่ะ อ๋อได้ละ อ่ะเขาทำเหมือนตีปกข้างหลังลูกค้าตัวนี้มีอะไหล่ให้ด้วยนะคะ อะไหล่ให้ด้วย 7,900 เยน เนี่ยบางแบรนด์ น้องถึงบอกว่าน้องไม่รู้จักจริงๆเนาะ นะคะตีปกข้างหลังอย่างนี้ข้างล่างตีเป็นเกล็ด เป็นจีบทวิตข้างหน้าพันธรีเรียกหน่อยเป็นจีบทวิตอย่างนี้ ไฮโซเลยเนาะใส่ตัวนี้แล้วไฮโซไปเลยค่ะ หุ่นใส่หุ่นใหญ่ใส่ได้ปะ ลองดูดิ
คืออะไรนะ
แปลกอะไรอ่ะ หรือมันเป็นสไตล์หรอ เขามีกระดุมติดมาแสดงว่าเขาต้องมีกระดุมติด ญี่ปุ่นน่ะลูกค้าดูดิชอบทำอะไรงงๆอย่างเงี้ย นี่หรอ แปะเพื่ออะไรวะอ๋อฉันรู้ละอะไรรู้วะ กระเป๋าโดเรมอนไง
ใส่
นี่ไงเธอ เพื่อลูกค้า
โอ้ยน่ารักนะ
เอาออกก็ได้แกะออกก็ได้
แกะออกได้คือเขาจะให้ดูว่าดีไซน์เขาคือถ้าคุณไม่ใส่ให้มันเป็นกระเป๋าเอ็นเนี้ย คุณก็คือแกะออกไปก็จะเป็นเดรสทรงแบบสกอตอย่างเงี้ยซึ่งเป็นผ้า cotton ทั้งตัวนะคะ cotton บาร์หรืออยากมีกระเป๋าคุณก็ใส่กระเป๋าโดเรมอนลงไป ญี่ปุ่นเขามีสไตล์ เขามีเรื่องเล่าและ story ใดๆยิ่งเปิดยิ่งน่ารักนะลูกค้า ยิ่งเปิดยิ่งสวยนะตัวนี้ชอบตัวน้ำตาลเมื่อกี้ก็ชอบน่ารักมาก อันนี้เนื้อเลยอนนะ cotton มีเนื้อเลยอนแต่ว่าจะไม่เยอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็น cotton ลินินเป็นส่วนใหญ่เรยอนไม่เยอะ เรยอนไม่เยอะน่ารักเรยอนน้อย
ไม่ได้หรอกมัน
ใส่ได้ปะ
นี่บ้ามูลูกคุณอยู่
เนี่ยน่ารักนะลูกคุณมากอันนี้ มันคือไซส์ L นะลูกค้านี่คือนางคือไซส์ L นะนี่ขนาดนางยับนะ ถ้าเกิดรีดออกมาจะใหญ่ขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยไซส์ใหญ่มีให้ลูกค้าเล่นแน่นอน ไปเอานะคะลูกค้าบอกนะแขวนไม่ทันแล้วใช่ปะใส่ได้ปะตอนนั้นอะ
ไม่ได้หรอกมันไม่มีใคร
ไม่เป็นไรไม่ใส่ไม่ได้ไม่ต้องใส่แล้วเดี๋ยวพาลูกค้าดูเราแล้วไปเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปดูราวขึ้นราวได้ยัง
สวยนะที่เรา
ป้ายวิวนะคะลูกค้ารุ่นนี้นะออกยาวเยอะด้วยแขวนน้องแขวนไม่ทันแล้วอะ พาลูกค้าไปดูราวเลยนี่ป้ายนี้
ทำอะไรเนี่ยไปดิ
นะคะพาลูกค้าไปดูราวก่อนไอ้ตัวเล็ก ตัวเล็กต้อง มีตัวนี้ชอบ จะโอถือให้หน่อย เนื้อเป็นเนื้อคอตตอนลินินเยอะลูกค้าตัวนี้แล้วออกวินเทจ ตัวนี้น่ารักอันนี้ข้างหลังสูงเจ้า พดม นิดนึงไง ทรงอย่างเงี้ยจะเยอะลูกค้า ทรงยาวๆทรงเดรสเชิ้ตอย่างเงี้ยจะเยอะ แม่ใส่ลากเท้ามาก เยอะมากลูกค้ แล้วก็นี่แค่หนึ่งราวนะคะแค่หนึ่งราว
เฮ้ยคนพระพุทธเจ้าอะไรพี่ คนพระพุทธเจ้า ไม่เจอ
450กุหลาบของพี่พัชรีอ่ะกับมิกเมาส์กระทิงน่ารัก น่ารักมากแล้วก็อะไรนะสีน้ำตาลตัวนั้นนะเธอที่ฉันชอบอ่ะแขนยาว ลูกค้าเนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นเขาจะออกประมาณเนี้ยลูกค้าใครรับลูกรีวิวบอกนะคะ โอเคขอบคุณครับ เธอทำไอ้ยุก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 กัน เธอไปใส่สี